สวัสดีครับ ผม ดุลยทัศน์ธัญพรบุรณันท์นะครับ หรือเรียกว่าพี่เอกก็ได้นะครับ พี่เอกก็เป็น ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้เลี้ยงปลาเศรษฐกิจและแปรรูปผลิตภัณฑ์ตำบลกลางดงนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของฟาร์ม บี บี ฟาร์มนะครับ บี บี ฟาร์มเรานะครับก็เป็นเกี่ยวกับในส่วนของการเลี้ยงปลาและก็ทำไร่นาสวนผสมนะครับ ซึ่งก็มีพื้นที่ในการทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับ รวมพื้นที่ทั้งหมด เจ็ด ไร่นะครับ นอกจากปลาแล้วก็ยังมีกบนะครับ กบเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำกบมาเพาะเลี้ยงนะครับ ของ บี บี ฟาร์ม นี่เองเนี่ยเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับ ก็มีการทดลองแล้วก็มีการนำวิจัยนะครับ กบ ซึ่งปัจจุบันนี้ตลาดกบก็เป็นที่นิยมนะครับ แต่เน้นหลักในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์นะครับ บี บี ฟาร์ม นะครับได้นำนวัตกรรมต่างๆ เข้ามาทดแทนนะครับในเรื่องของการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับแบบ Zero Waste นะครับคือทุกอย่างลดขยะนะครับนำยกตัวอย่างอย่างเช่นครับ เวลาเราแปรรูปผลิตภัณฑ์ปลานะครับ ก็จะนำ ที่เหลือวัสดุที่เหลือใช้นะครับ มาหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับอินทรีย์ชนิดนี้นะครับมีกรดอะมิโนนะครับมีส่วนสำคัญต่างๆ ก็เลยทำให้กล้วยนะครับมีรสชาติที่หวานกรอบ มีรสชาติที่อร่อยและสมบูรณ์นะครับผมครับสำหรับน้ำพริกกล้วยกรอบนะครับ เราก็จะเริ่มจากนะครับการคัดสรรกล้วยที่มีคุณภาพนะครับ คือผลอวบใหญ่นะครับของ จากฟาร์มโดยตรงนะครับ เสร็จแล้วก็เราจะมานำมาทอดนะครับ ทอด ทอดเป็น กล้วยที่ ทำให้มีความกรอบสดนะครับปลอดภัย แล้วก็จากนั้นก็จะมีผลิตภัณฑ์จะมีวัตถุดิบนะครับ ตัวอื่นก็อย่างเช่น พวกมีกระเทียมนะครับ มีกระเทียมมีหอม มีพืชสมุนไพรนะครับ ที่ใช้จากของฟาร์มโดยตรงเลยนะครับ คือของ บี บี ฟาร์ม นะครับ เราน้ำพริกกล้วยกรอบเนี่ยเราจะเป็นน้ำพริกที่มีส่วนผสมของสมุนไพรเป็นหลักนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ผู้ที่บริโภคอะครับมีได้บริโภคไปแล้วก็จะมี การรับประทานนะครับที่มีผลประโยชน์ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ แล้วก็ในส่วนของวัตถุดิบนะครับ ตัวอื่นก็อย่างเช่น พวกมีกระเทียมนะครับ มีกระเทียมมีหอม มีพืชสมุนไพรนะครับ ที่ใช้จากของฟาร์มโดยตรงเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยนะครับคลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆ ให้เข้ากัน แล้วก็มาบรรจุในตัว บรรจุภัณฑ์นะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะจัดจำหน่ายได้ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกท่านอยากมาเยี่ยมชมก็ขอเรียนเชิญนะครับ มาเยี่ยมชมได้ที่ บี บี ฟาร์ม อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยครับ ตั้งอยู่ที่หมู่เจ็ด ตำบลกลางดงนะครับ Facebook นะครับ Facebook ก็ บี บี ฟาร์ม นะครับ สุโขทัยเช่นกันนะครับ ส่วนเบอร์โทรนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า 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 สี่ เก้า เก้า สอง แปด เก้า นะครับ บี บี ฟาร์ม อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ